โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้มาอยู่กับในเกมที่เล่นสองคนได้โอ้เบาเสียงเลยดีกว่า เฮ้ยเราสู้กัน เราไม่ได้ <laughs> คิดว่าจะช่วยกันขอขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึง โอเคนะมาเริ่มกันต่อเลย เอาโอ้โอ้โฆษณา
ฝั่งเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อก่อนผมฆ่าได้หนึ่งร้อยสิบหกตัวครับ ได้หกสิบหกตัว
พี่อ่า
พวกนี้มันบินได้ด้วยนะครับก็ระวังด้วยนะครับคุณแดเนียล
มาแล้ว
เขาบอกเลยนะครับปืนผมยิงได้แค่ระยะใกล้นะครับเอ้ยยิงได้แค่ระยะไกลนะครับ ถ้าโดนโลกก็ฉิบหายแล้วครับ
เอาบอสใหญ่โดนแล้ว
เดี๋ยวผมจะกันบอสใหญ่ให้ เขาบอกเลยนะครับปืนผมนี่แน่นแน่นเพราะว่ามีเนื้อหมูสามชั้นครับ
ไปพาก๊อฟไปทำไป เอาโดนโดนโดน
พลังผมตีไม่ได้นะครับ
ไปสู้มันดิโอ้โห
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมเป็นสาย sniper ไม่ใช่สายอะไร เอ้ยผมไม่ใช่สายสูบยาช่วยด้วย ช่วยยาแกยาเดี๋ยวผมจัดการไอ้ตัวใหญ่เองเพราะว่าปืนผมเป็นกระสุนเจาะเกราะไม่แน่ใจว่ามันตาย
อืม
ขอดูก่อนว่า
อู้
หืมมาเต็มหน้ากูเลย
คว้างด้วยด้วยของเขาอ่ะ
อืม
แต่ไอเล่นไม่เป็นหรอกเชื่อนี่
กลัวไอไม่ต้องเล่นดีกว่า
ไอเลยไอไม่ต้องเล่นดีเล่นไม่เป็นน่ะ
ก็บอก
ไม่เป็น
ตามผมมาตามพี่ขาวเบอร์สองมา
แล้วจะไป
ไป
ก็พาก๊อฟไปสิ
ตามผมมาดิพี่
แป๊บนึงรอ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 เฮ้ยนี่
อู้นี่ไงกูว่าแล้วมันต้องไอ้นี่ยังไม่ตาย
เออนี่ ก็พาก๊อฟไปสิ นี่นี่ เราฆ่าได้กี่ตัวแล้วหกสิบแปดดีกว่าล่ะดีกว่าไออาร์เมื่อกี้อีกใช่ไหม
พี่ แต่ผมว่าผมได้เยอะกว่าพี่นะหนึ่งร้อยหกสิบหก อันเก่าของผมได้หนึ่งร้อยหกสิบหก จริงเลย
เองเล่นคนเดียวอะนะ
เออใช่เล่นคนเดียวได้หนึ่งร้อยหกสิบหก เพราะมันแบบ
เฮ้ยโบสมาเร็ว
เดี๋ยวผมจัดการให้ผมมีกระสุนเจาะเกาะเขาบอกนะว่ามีกระสุนเจาะเกาะ
อุ้ย
อือกระสุนเจาะเกาะ
ยังไม่ตาย
มันตายแล้วมันตายแล้วพี่มันตายแล้วมันโดนรอบเดียวคือตายเลยกระสุนของผมอะเพราะกระสุนผมมันเจาะเกาะแต่มันไม่เจาะแกะแต่ผมแต่มันไม่เจาะ
ของของพี่โดนครั้งเดียวไม่ตายอ่ะ
ของพี่มันต้องโดนหลายรอบอะดิ
อุ้ย ของพี่ขว้างได้ของ
เรียบร้อย เฮ้ยเสียงอะไรวะพี่เสียงไอ้เหี้ยก๊อฟเล่นอะไรอีกเนี่ย
อะไรวะ
พี่อย่าเพิ่งไอ้ก๊อฟมันเล่นอะไรของพี่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไอ้ก๊อฟมึงไม่ทำงานเหรอ
ช่างมันเดี๋ยวกู
โอเคเรามาเล่นกันต่อเลยครับ
เอาเอาเอาลงข้างล่างแล้วเอา เฮ้ยขอไปทางนี้หน่อยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เดี๋ยวผมจัดการเอง
แบบนั้นแหละ
โชคดีแล้วที่ผมมีกระสุนเจาะเกราะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่ขว้างได้ด้วยพี่ขว้างได้
โอ้ โห อืม
เฮ้ยทำไมไป
ยังก็อยู่บนหัวอาน่ะ
เอา เออ สุดเลย ของพี่ขว้างได้ด้วยนะ แต่ว่ามันขว้างได้เป็นบางตัว
อยู่ในบนหัวพี่
ไม่เป็นไรหรอก ให้ก๊อฟมาดูด้วยก็ได้
โอ้ตัวใหญ่
ให้ก๊อฟมาดูด้วยก็ได้
ให้ผมฆ่าไอ้ตัวใหญ่ให้ผมฆ่าตัวใหญ่
มันตายไปแล้ว
โอ้โอเคไม่เป็นไร
ให้ก๊อฟมาดูด้วยก็ได้ ก๊อฟมาดูมา
เพราะเราจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
ใช่ มา มาดูมา
ชิชิชิ Shut up
ก๊อฟไม่ไปอ่ะ
Shut up Shut up Shut up
สองร้อยแล้ว
เฮ้ยเยอะกว่าของผมดีกว่าก็ผมฆ่าพี่ไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
พี่ช่วยอ่ะ
ช่วยแค่บางรอบอะพี่
นี่ขว้างได้ด้วย
เดี๋ยวผมฆ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่พุ่งมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของพี่ใกล้จะตายแล้ว อัน
เอ้าพี่ผมฆ่าตัวใหญ่ไอตัวใหญ่นี่บอสใหญ่เลยไอเนี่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 ยมันใหญ่พี่ไอเนี่ยมันใหญ่ไอเนี่ยมันใหญ่มันต้องตาย
อะไรวะ
เฮ้ยได้ได้ยี่สิบแปดคิวมาพี่มาเล่นเลยมามามา
มา
พี่อาร์ม
ก็ไม่ไปทำมา
มา
ขอเปลี่ยนอาวุธใหม่
โอเคนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าพวกเราจะปิดคลิปหลอกเล่นหยอกหยอกหยอก
อ่ะปล่อยปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ไม่ดังมา
อ๋อกดผิด
ดูดูมา ตรงนี้ก็ได้มา
โอเคมา โอเคครับเราก็จะมาเล่นด่านใหม่นะครับเรามาเล่นด่านใหม่ดีกว่า ยังจำอาวุธนี้ได้ไหมพี่อาร์พี่อาร์ยังจำอาวุธนี้ได้ไหม อาวุธสุดหล่อเท่
นั่งลง ไปเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดโยต้ามึงมาทำไม
ได้สู้กันไหมเนี่ย
โอ้ วะ กูอยากเกาะพี่อาร์มจริงๆเลยรอบต่อไปผมจะสู้กับพี่อาร์มนะครับ หรือหรือจะสู้กับพี่ไวเวดี
ไม่
เอ้ยแล้วกูเลือก
พี่ไว
มาสู้สู้ปะล่ะ
ปืนนี้อะไรมาเนี่ย
สู้ปะล่ะ
มึงมึงเลือกสู้ งั้น เฮ้ยดูท่าดิ
เอ้
ย่าดูท่าดิโคตรเท่เลยย่าพลังพลังพลังแห่งปืนไพ่
ย มาเร็ว
เหมือนแบบเนี่ยพี่เขายิงปักหัวปืนไพ่ปังดีนะมาสู้กันเลย
เริ่มเลยดิ เริ่มเลยดิ
เฮ้ยมันเอออันนี้ขอแล้วเอาเอากูเลือกปืน
พี่เอาเอา เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึง
ค้างเหรอ
เปล่าเกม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 แฮงพี่เกมแฮงมันจะกันส่วงเมื่อกี้เกมแฮง เกมแม่งแฮง เกมแม่งกวนตีน
เฮีย
มึงสู้กับกูไม่ได้หรอก มึงมึงกดปล่อยดิ มันจะเป็นการปล่อยหมัด
เฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้
สวัสดีจ้า
ต่อไปตาพี่นะ
เฮ้ยมีฝีมือนี่หว่า แต่ยังไงก็ตามฉันก็สามารถลงทันแกได้อยู่ดี
พี่พี่อยากเล่นไอ้ตัวที่มันฆ่าฝั่งร้ายอีกได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
มันมันกลัวท่านกลัวท่านผู้ชมเบื่อ
อ้าว
ทำไมถ่ายคลิปอยู่
อืมใช่
แต่ว่าถ้าเราพูดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
อู้
ใช่ใช่ใช่
หัวแตกไอ้สัตว์
ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ
นี่แน่
ยกเว้นแม่งเขาจะแบบ
เฮ้ยไม่พี่ขอแบบเก่าได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม ท่านผู้ชมเบื่อ
เออกลัวท่านผู้ชมเบื่อเขาเขาเห็นเกมนี้บ่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ย เหรอ
เออใช่ส่วนใหญ่ก็มีแค่พวกคนที่แบบ เขา ชอบพวกเกมแนวต่อสู้แบบเนี้ย ก็มีน้อยมากเลย ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมดูว่ามันสนุกแค่ไหนถ้าถ้าท่านผู้ชมเล่นไพ่เป็น
อุ้ย นี่แน่
ใครเหลือเลือดเยอะกว่ากันไออาร์มเหลือเลือดน้อยแล้ว
เฮ้ยมันตบมันตบที่วาร์ปกูอะ
เอ้ยทำไมมันไม่ไปวะ เฮ้ย แตกกูแตก
ดีเจออุ้ยเกือบโดนพี่มึงยังรอดอยู่เพราะกระสุนกูไม่สามารถไปโดนพี่ได้
เฮ้ยตัวกูอยู่ไหนวะอ๋อสัตว์เชื่อตัวกูอยู่นี่ เออ อืม
ดูดูเลือดพี่เขานะ
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งยิ่งโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 
เล่นเล่นพลาแกนโกง
เอ้าเฮ้ย อะไรเนี่ย
เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบ
อะไรมาเนี่ยฮะ
เองจะตายแล้วอาร์มเองโดนอีกสองนัดเองก็ตายละ
หนึ่งนัดอะไรเนี่ยกูอยากรู้เนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
มันเป็นไพ่ยางยืด
ไอ้แน่
ใครชนะวะ ใครชนะวะ
เสมอ
ขอดูก่อนว่าใครชนะ ผมผมชนะ
มาตาพี่ละ
คนละสองตาม
มาพี่เปลี่ยนอาวุธเลยพี่ไม่ไม่มีใครสามารถสู้อาวุธไพ่มันได้ยกเว้นโล
เปลี่ยน มา โอ้
ไม่มีใครสามารถต้านไพ่ผมได้ยกเว้นโล่พี่ ในเกมนี้มีโล่ด้วยนะสามารถเอามาต้านพวกปืนได้ แต่ประเด็นคือ
เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละเฮ้ยขอด่านขอเปลี่ยนด่านหน่อย
ไม่อยากห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยนด่านนี้มันไม่มีวันตายเราต้องฆ่ากันเองเท่านั้น
เหรอ
ผมขอคาตานะด้วย
มาคันตนะ
ลองปล่อยดิ ขาวกับขาวมาสู้กันกลายเป็นขาวห้องมึงกัน ของผมสีฟ้านะครับเป็นมังกรฟ้ากับกับของพี่เขาสีเหลือง
โอ้ติดอะเมื่อกี้โคตรติด
มัตตกี้บักพี่
บักเลย
เออใช่มัตตกี้บัก เกมนี้เขายังไม่เคยแก้บั๊กที่ดีเลย แอดมิน
ลงก่อน
แอดมินนี่แบบเลวร้ายมาก เขาแค่แบบ เขาบอกเลยติดตาม YouTube คนสร้างเกมนี้อยู่ เฮ้ยพี่อย่าเล่นแบบนี้นี่มันโกงนะเว้ย
มาพี่อือ อือนี่
ปืนมังกรลดเลือดไปกันนิดนึง
ตายแล้วตายแล้วชนะ
ผมขอพูดเลยผมจะใช้แค่มังกร
เยโด
มังกรฟันกันว่ะพี่มึงอย่าเล่นแบบนั้นดิให้มันอยู่ในกรอบของที่บังคับหน่อย มันมองไม่เห็นดิ
ไอเวตัวไหน
ตัวตัวที่มันเป็นดาบสีเหลืองๆอ่ะ
ตายแล้วเอเวตายตาย
ไม่มีใครสู้ผมในด่านคาตานะได้หรอกยกเว้นพี่ไวเวพี่ไวเวชนะผมได้นะเนี่ยถ้าพี่ถ้าพี่เขาบังคับมังกรเป็นอ่ะถ้าพี่เขาบังคับมังกรเป็นอ่ะพี่เขาชนะผมนานแล้วพี่ แต่พี่เขาไม่รู้ซึ้งถึงมังกรใครชนะมาดูกันเลือดกูเหลือติ๊ดนึงมาดูกันใครชนะผมชนะ
มา
มาผมบอกแล้วผมคือนักรบมังกร ผมคือนักรบมังกรผมจะเปลี่ยนอาวุธมั่ง
มา
<laughs> กูได้คิดอะไรเวียนเวียนมาแล้ว หมัดยางยืด
เอาอีกแล้วมันดัง
เคยเห็นเหรอ
เคยกูเคยเล่นแล้วอะไร
พี่จะแพ้หมัดยางยืดไม่ได้นะพี่พูดเลย ถ้าใครแพ้หมัดยางยืดนี่แบบน่าสมภาษมาก
สมเพศไม่ใช่สมภาพ พี่อยาก พี่บังคับมังกรไม่เป็นบังคับยังไง
พี่ผมขอเปลี่ยนอาวุธได้ไหม
เออ
เดี๋ยวผมผมไม่สอนการบังคับมังกรพี่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
มา เดี๋ยว
เออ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 กูคิดอะไรดีๆออกไปเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชียทานอสทานอสใช่ไหมมึงอะ ทานอสใช่ไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แกทานอสใช่ไหม
มึงมึงเอาอาวุธอะไรต้องอาวุธเดียวกัน
ห้ามอาวุธเดียวกัน มา ห้ามอาวุธเดียวกัน ตื้อเอ้ยพี่เอา Star Wars งั้นผมเอาหอกจาก Star Wars ด้วย ตื้อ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 ดื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อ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 ดื้อดื้อ
อู้ แรงเกินอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อุ้ย แรงเกิน
อะไรของผมอะนะ
เออ ฟาด
แรงอะเกือบอะไรครับเนี่ย
อู้เกินไป อะไรครับเนี่ย
อะไรขึ้นครับเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่โดนเลยนะ
อะไรเนี่ย อะไรครับ
อู้นั่นมันคำพูดฆ่าแกต้องตายโอ้ผัด เกือบโดนแล้ว
กับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับอู้ อะไรครับ
ครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อะไรครับอะไรครับ
อุ้ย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  โอ้อะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย
ดูปะเนี่ยว่ามัน easy ขนาดไหน กลัวพี่กลัวพี่เขาน่าจะกลัวพี่คนนี้น่าจะเก่งกว่าพี่นะ ไม่
เอ้ยอะไรครับเนี่ย
ก็คุณครับก็ก็จะมา
อะไรครับเนี่ย
อุ้ย stun stun
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยจะตายจะตาย
อะไรครับเนี่ยอุ้ย
เอาแบบช่วยกันเหมือนเดิมไหม
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหมโบ๊ทเอาช่วยกันเหมือนเดิมไหม
อะไรครับเนี่ยผมถือหอกท่านผู้ชมผมชนะดูท่าผมดิ
อะไรครับ
ดูท่าผม
ช่วยกันเหมือนเดิม
พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูท่าผมดิพี่ดูท่าผมดิ
เฮ้ยไม่ต้องแล้วแบบต่อสู้กัน
มาต่อสู้ก็ได้มาตา
โอเคนะครับก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนยังไงก็อย่าลืมเจอกันใหม่ใน part หน้าเพราะว่าตอนนี้เกินครึ่งเวลาที่ผมจะถ่ายได้แล้วงั้นบ๊ายบายนะครับ